ค่ะ ต่อไปจะเป็นการกล่าวแนะนำเกี่ยวกับ M-Collection นะคะ เดี๋ยวขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ก็สวัสดีทุกท่านครับที่เข้าร่วมสัมมนานะครับ ผมอาทิตย์วงปวนครับ เป็น Technical Engineer ของ Midas Thailand นะครับ วันนี้ทางเรา Midas นะครับ ก็จะนำเสนอโปรแกรมใหม่ของเราก็คือตัว Civil NX ครับ ก็เนื้อหาหลักๆนะครับ จะพูดถึง สาม ส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ในส่วนแรกก็คือในส่วนของตัว User Interface ที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม แล้วก็เป็นส่วนที่ สอง เป็นจุดแข็งของตัว Civil NX ของเรานะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายครับเป็นตัว เอ พี ไอ Plugin นะครับที่เพิ่มมาช่วยในการดีไซน์ในโปรแกรมของเรานะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาโปรแกรมใหม่ของเรานะครับ ก็คือตัว Civil NX นะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตา interface ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปครับตัวรูปแบบไอคอนต่างๆ ที่อยู่ในโปรแกรมนะครับ ก็จะเป็นรูปเวกเตอร์ที่ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ เพื่อความเข้าใจในการใช้งานในตัวไอคอนนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะปรับตาม resolution ของผู้ใช้นะครับว่ามี resolution ความละเอียดเพิ่มขึ้นขนาดไหนนะครับ ก็ส่วนต่อมาครับตัว T menu ของเรานะครับ ก็จะเพิ่มฟังก์ชันในการ Search ขึ้นมาเพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นนะครับ โดยที่ถ้าสมมุติเราโมเดลสะพานที่มีความละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วน T model เราเนี่ยก็จะมีตัวเอ่อ element ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะกลับมาหาหรือกลับมาทำในส่วนที่เราต้องการเนี่ยก็จะหาได้ยาก เราก็เลยเพิ่มฟังก์ชันในการ search ขึ้นมานะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ ก็ส่วนต่อไปครับเป็นการใช้ตัวสีนะครับ เพื่อระบุ grouping หรือว่าตัว element ต่างๆนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถหาได้ง่ายขึ้น นอกจากการ search นะครับ แล้วก็วิธีการระบุสีในตัว grouping หรือ element ต่างๆเนี่ยก็สามารถกดเลือกที่หน้าชื่อแท็บได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสีให้เลือกตามนี้ได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นตัวโมเดลนะครับที่ extrude ขึ้นมาตัวนี้นะครับทาง MIDAS Civil NX เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของการปรับความโปร่งใสของตัว Element ที่ extrude ขึ้นมานะครับ เราจะทำให้เห็นเนี่ยตัว tendon ที่อยู่ในหน้าตัด prestressed segment เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นตามภาพนะครับ โอเคครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอตัวอย่างฟังก์ชันที่ถูกปรับขึ้นมาในตัว Civil NX นะครับ ก็จะมีตัว Scroll Bar ที่ขยายตัว node หรือว่า Element เพื่อให้ทางผู้ใช้เนี่ยเห็นตัว node หรือ Element เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ก็ยังสามารถปรับตัว load หรืออะไรต่างๆที่เรา apply เข้าไปนะครับ ให้เห็นเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยครับ ก็นี่ครับจากวิดีโอตัวอย่าง แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ก็เราสามารถเลือกปรับความโปร่งใสที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ เป็นช่วงเพื่อเราจะสังเกตตัว tendon นะครับ ที่อยู่ในหน้าตัดเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวดูต่อไป ก็นี่ครับก็จะเห็นว่าตัว tendon ที่อยู่ในหน้าตัดเนี่ย เราจะสังเกตเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ จากถ้าแต่ก่อนเคยใช้ Midas Civil เนี่ยก็จะเป็นแค่ตัวเส้นแล้วก็เป็น tag label ธรรมดานะครับ ก็ลดการผิดพลาดในการโมเดลได้มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ ส่วนต่อไปเป็นตัวหน้า Perform Analysis นะครับ ในตัว Civil NX เนี่ยก็จะมีการเพิ่มรายละเอียดในการวิเคราะห์เพิ่มขึ้นนะครับ โดยจะแบ่งเป็น list ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็จะมีการแสดงตัว warning หรือ error ขึ้นมาในตัว command bar นะครับ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยเห็นตัว warning หรือ error ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราลองรันคานตัวหนึ่งโอเคครับ อันนี้ก็อย่างเมื่อกี้ครับจะเห็น command bar มีตัว warning ขึ้นมา อันนี้ในในตัว Civil NX เราเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่ลูกค้าเนี่ยสามารถกดตัวบรรทัดที่เป็นเอ่อ warning ขึ้นมานะครับ ทางโปรแกรมเนี่ยก็จะเข้าจะดึงเนี่ยเข้าไปสู่จุดเอ้ยเป็น node หรือว่า element นะครับ ตรงนั้นได้เลย ก็คือไม่ไม่จำเป็นต้องไปค้นหาเพิ่มนะครับ ก็คือคลิกจากตัวบรรทัดใน command bar เพื่อเข้าไปได้เลยนะครับ ต่อมาครับฟังก์ชันที่เพิ่มมาอีกอันนึงคือตัว Search นั่นเองครับ ก็ในส่วนของฟังก์ชันค้นหาเนี่ยก็จะมี ห้า ส่วนหลักๆ ก็เป็นตัวฟังก์ชัน ตัว Help Tutorial ตัว Fact แล้วก็ตัว Text Note นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างของการ search นะครับ เป็นอย่างสมมุติว่าเรา search คำว่า BeamN ขึ้นมาก็หน้าตาหน้าต่าง search เราก็จะแบ่งเป็นฟังก์ชันนะครับ Help แล้วก็ Tutorial แล้วก็ Fact นะครับ โอเคครับ แล้วก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ก็ยังมีส่วน Tutorial นะครับ ที่เพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่ผู้ใช้ต้องการขึ้นมาอีกครับ อย่างเช่นตัว BeamN Release ที่มีอยู่ในตัว Midas Support นะครับ เพิ่มขึ้นมาครับ โอเคครับ ต่อไปเป็น จุดแข็งของโปรแกรมเรานะครับ ในส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของตัววัสดุที่เออคุณสมบัติวัสดุที่ใช้ในออกในการออกแบบนะครับ ก็จะมี เป็นตัวเหล็กตัวคอนกรีตแล้วก็ตัว เอส อาร์ ซี นะครับ โดย มาตรฐานต่างๆของทาง Midas เนี่ยก็ได้เก็บข้อมูลจากหลาย ๆ ประเทศนะครับ มาเป็น Database เพื่อใช้ให้ผู้ใช้ได้ใช้งานนะครับ โอเคครับ ก็ส่วนต่อมาเป็นตัว Section Database นะครับ ก็ประกอบไปด้วยหน้าตัดธรรมดาทั่วไปครับ ก็คือเป็น Section ทั่วไป แล้วก็เป็นตัว Compact Section นะครับ แล้วก็ตัว Pre-stressed Concrete Section นะครับในที่ใช้ในการดีไซน์ รวมถึงตัว Composite Section ด้วยครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่เพิ่มมาใน MIDAS Civil NX นะครับ ก็คือตัว Section Property Calculator นะครับ ก็คือเป็น ส่วนของการใช้งาน การใช้งานร่วมกับตัว อ๋อ ขอโทษนะครับสักครู่หนึ่งอ๋อเป็นวิดีโอ ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้งานร่วมกับตัว แคด นะครับ โดยทาง Civil NX เนี่ยสามารถดึงค่าจาก ทาง แคด เนี่ยเข้าไปในโปรแกรมได้เลยครับ โดยไม่ต้องทำการ Import หรือ Export ไปมานะครับ อันนี้จากตัวอย่างในวิดีโอนะครับ เราก็ไม่ได้ ไม่ได้นำแค่หน้าตัดไปอย่างเดียวนะครับ ก็ยังเพิ่มในส่วนของตัว Section Property เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้ครับก็เนี่ยครับตัว Section ก็ถูก Import เข้ามาในตัว Civil NX โดยอัตโนมัตินะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกด Import เข้ามา อันนี้ส่วนตัวโปรแกรม แคด นี้จะเป็นของ Midas แคด นะครับ ที่เป็น ตัวที่อยู่ในตัว M-Collection เหมือนกันครับ แล้วก็ถ้าหากเราปรับหน้าตัดในส่วนของตัว แคด นะครับ ก็ มันก็จะลิงก์เข้ากับตัว Civil NX โดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็นี่ครับอย่างที่เห็นก็คือพอปรับในตัว แคด ปุ๊บ หน้าตัดในตัว Civil NX ก็จะลดขนาดลงมาตามกันครับ โอเคครับ ต่อไปเป็นตัว ฟังก์ชัน Wizard นะครับที่ ใช้ทั่วไป นะครับ ในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวของ Wizard ที่ใช้ในส่วนของ อาร์ ซี Bridge นะครับ ก็จะมีตัว Box Culvert นะครับ มี อาร์ ซี Slab แล้วก็ตัว อาร์ ซี Frame นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีทางให้ User เนี่ยได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นในการโมเดลสะพานนะครับผม โอเคครับ ส่วนต่อไปเป็นตัว Pre-stressed Concrete Segment Bridge นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราก็จะสามารถ ใช้ Wizard เนี่ยในการสร้างตัวสะพานขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถพิจารณาในส่วนของตัว Construction State Method ได้ด้วยนะครับ อ๋อครับ ต่อมาก็จะเป็นตัว Composite Bridge นะครับ ก็จะมีประกอบไปด้วย พี เอส ซี ก็คือ Pre-Stressed Concrete Composite Bridge นะครับ แล้วก็ตัว Steel Composite นะครับ ก็จะทำให้เราโมเดลตัวสะพานขึ้นมาได้ง่ายยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วก็ต่อไปเป็นส่วนของตัว Cable Bridge ครับ ก็มีประกอบไปด้วย Cable Stay แล้วก็ตัว Suspension นะครับ ก็คือตัวสะพานขึงกับสะพานแขวนนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์วิศาสตร์ที่เพิ่มเติมในตัว MIDAS Civil นะครับ ที่มีก็คือเป็นตัวตัวแรกครับ ก็คือ Transverse Model นะครับ เป็นการวิเคราะห์หน้าตัด Transverse ที่ตั้งฉากกับตัว Alignment นะครับ ในช่วงที่เราพิจารณาหลังจากที่เรา perform analysis เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถตรวจสอบ transverse section ของแต่ละช่วงเพื่อสังเกตโหลดที่เกิดขึ้นในหน้าตัด แล้วก็ stress ที่เกิดขึ้นได้เลยนะครับ ต่อมาในส่วนของ Grillet Model นะครับ ก็คือโมเดลที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถวิเคราะห์แรงที่เกิดขึ้นในแนว transverse ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็มีในตัว Civil NX เหมือนกันนะครับ โอเคครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นตัวแบบจำลอง Rail Structure Interaction นะครับ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์แรงของรถไฟนะครับ ที่มากระทำกับสะพานรถไฟนะครับ โดยเราสามารถ generate ได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่เป็นที่สนใจของตัว MIDAS ครับ ก็คือตัว Moving Load Analysis นะครับ ในส่วนนี้ครับ ตัว Moving Load เนี่ย ทาง Civil NX เนี่ยก็จะรวบรวมจากโค้ดต่างๆ ที่มีนะครับ จากสังเกตได้จากมุมขวาล่างนะครับ ก็จะมีมาตรฐานต่างๆ เช่น AASHTO บี เอส Eurocode หรือว่า Australian และก็ชาติอื่นๆนะครับ โดยส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นโหลดที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์นะครับ โอเคครับ ต่อมายังอยู่ในส่วนของตัว moving load analysis นะครับ ทีนี้ตัว moving load analysis ของเราเนี่ยก็จะทำการ simulate โดยพิจารณาให้ตัวโหลดเนี่ยครับวิ่งอยู่เต็มเลน ก็คือจากปกติเราจะ apply load ให้ตัวโหลดเนี่ยวิ่งอยู่กลางเลน width แต่อันนี้เราสามารถให้โปรแกรมเนี่ยคำนวณให้รถเนี่ยวิ่งตามความกว้างเลนได้นะครับ จะสังเกตจากตัวกราฟโมเมนต์นะครับที่ Optimum แล้วจากตัว Apply Load ตรงกลางธรรมดาครับ กับตัวที่ทางโปรแกรมเนี่ย Optimum ให้ก็ค่าที่โปรแกรม Optimum ให้เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้น เพื่อนำไปใช้ในการวิเคราะห์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ ต่อมาเป็นตัวในส่วนของตัว construction state analysis นะครับ ก็ในส่วนของตัว MIDAS Civil NX เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันในการวิเคราะห์ construction state นะครับ ก็เป็นแต่ละช่วงก็พิจารณาตามแรงที่เกิดขึ้นสะสมนะครับ ของการก่อสร้างนะครับ โดยพิจารณาเป็นขั้นตอนขั้นตอนไปครับ แล้วก็ในส่วนของ construction state นะครับ ก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ก็ยังมีการพิจารณาขึ้นกับความแปรผันของเวลาแล้วคือตัว time dependent นะครับ พวกนี้ก็จะเกิดขึ้นกับพวกคุณสมบัติวัสดุก็อย่างเช่นตัว creep shrinkage แล้วก็ compressive strength นะครับของคอนกรีต โดยในส่วนนี้ทาง MIDAS Civil NX เนี่ยก็มีมาตรฐานให้เลือกใช้นะครับ ให้ relate กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงลูกค้าเนี่ยสามารถระบุตัวกราฟของตัว creep shrinkage หรือว่า compressive strength ได้เองด้วยนะครับ ก็ต่อไปก็ในส่วนของ construction state นะครับ ก็ยังสามารถตรวจสอบค่า chamber นะครับ ทั้งในรูปแบบกราฟ แล้วก็รูปแบบตารางได้ครับ ส่วนต่อไปเป็นตัว pre-stressed concrete analysis นะครับ คือตัว pre-stressed concrete analysis ของเราเนี่ยก็ใช้สามารถวิเคราะห์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับ โดยส่วนแรกก็จะเป็นส่วนการวิเคราะห์ section แล้วก็การ reinforcement หรือการเสริมเหล็กนะครับ ในหน้าตัด ต่อมาก็จะเป็นการสร้าง tendon profile นะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสร้างโปรไฟล์ของตัว tendon ได้ง่ายขึ้นนะครับ รวมถึงตัว tendon template ครับ ในการสร้างสะพานเนี่ยเวลาเราวางลวดโปรไฟล์ที่ซ้ำๆกันนะครับ เราสามารถสร้าง template เพื่อนำไปใช้ในการสร้างโมเดลสะพานได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ต่อไปครับส่วนในการพิจารณา beam stress นะครับในหน้าตัดก็ทาง MIDAS Civil เนี่ยก็จะมีให้พิจารณาทั้งหมด สิบ จุดนะครับ ก็ตามรูปเลย แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็สามารถใช้เป็น Design Report ตามมาตรฐานต่างๆนะครับ โอเคครับ ก็ในส่วนของ MIDAS Civil นะครับ ก็จะมีเครื่องมือในการวิเคราะห์ตัว nonlinear นะครับ มีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ อันนี้ตัวแรกจะพูดถึงตัว pushover นะครับ ก็ pushover analysis นะครับ ก็ส่วนแรกก็จะวิเคราะห์ในตัว P-delta effect นะครับ แล้วก็สามารถเลือกตัว spectrum นะครับ จาก list ที่เรามีให้นะครับ หรือว่าเราจะทำการ user define ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปกำหนดตัว nonlinear hinge property นะครับ เพื่อดู capacity ของตัว member หรือโครงสร้างของเราครับ หลังจากนั้นเนี่ย โปรแกรมก็จะทำการ estimate performance point นะครับ ที่ดีที่สุดของตัว capacity spectrum นะครับ ที่มีต่อโครงสร้างนั่นเองครับ ต่อมาครับตัวที่ สอง เป็นตัว Boundary Nonlinear Time History Analysis นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถกำหนด boundary ของส่วนที่อยู่ข้างล่างของสะพานได้นะครับ เพื่อนำไปวิเคราะห์และก็พิจารณาความเป็นเชิงเส้นของตัวโครงสร้างด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับตัวสุดท้ายเป็นตัว Inelastic Nonlinear Time History Analysis นะครับ ใช้เป็นการวิเคราะห์แล้วก็ predict พฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็หาค่าการตอบสนองการสั่นของโครงสร้างครับ จากแบบแบบจำลอง history นะครับ โดยที่เราจะ simplify จากตัว nonlinear characteristic นะครับ เพื่อนำมาเป็นของตัว member เองครับ ส่วนในในส่วนต่อมาครับ ก็ยังเป็นตัว inelastic nonlinear อยู่ ก็ในส่วนนี้เนี่ยทาง Midas Civil นะครับ เพิ่มการออกแบบในการรองรับในหน้าตัดที่เป็นรูปแบบ Fiber Section นะครับ โดยสามารถวิเคราะห์วัสดุที่เป็น nonlinear แล้วก็เป็นหน้าตัด seismic performance ได้ครับ แล้วก็ในส่วนนี้จะทำให้เพิ่มความปลอดภัยและก็ความแม่นยำในการออกแบบมากยิ่งขึ้นครับ โอเคครับ ก็ในส่วนดีไซน์นะครับ Midas นะครับ ก็มีมาตรฐานมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศนะครับ ก็ได้จัดทำเอามารวบรวมอยู่ในตัว Civil N X นะครับ โดยมีการดีไซน์ก็คือมีตัวทั้ง Steel R C P S C แล้วก็ตัว Steel Composite นะครับ ก็อันนี้เป็นมาตรฐานที่อยู่ในการดีไซน์ต่างๆนะครับ ก็นอกจากนั้นก็ยังมีตัว Beam Design นะครับ ก็สามารถใช้ทั้งในส่วนของดีไซน์แล้วก็ Checking นะครับ โดยส่วนของดีไซน์ก็คือให้โปรแกรมเนี่ยดีไซน์ค่า reinforcement มาให้เรานะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรา define ตัว reinforcement เพื่อให้ทางโปรแกรมเนี่ยเช็คได้นะครับ ต่อมาครับเป็นส่วนของตัว Column Design นะครับ ในส่วนของตัว Column Design เนี่ยใน Civil N X ของเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีไซน์เฉพาะตัว Database Section นะครับ หรือที่มีอยู่ในโปรแกรมแต่ทางผู้ใช้เนี่ยสามารถ define ตัว General Section ของตัวเองเนี่ยเพื่อมาพิจารณาเป็น Column Design ได้เลยนะครับ โดยจะแสดงผลเป็นตัว ทรี ดี Interaction Moment กับ Curve นะครับ ต่อไปครับเป็นตัว Design P S C นะครับ ก็คือตัว Pre-Stressed Concrete Design นะครับ ในตัว Pre-Stressed Concrete Design เนี่ยก็จะรวมไปถึงตัวการดีไซน์ Flexural Shear แล้วก็ตัว Torsional นะครับต่อมาเป็นตัว Composite Pre-Stressed Concrete Design นะครับ ก็จะพิจารณาคล้ายๆกันก็จะเป็นพิจารณาดีไซน์ในตัว Flexural Shear แล้วก็ Torsional ครับ ต่อมาในส่วนของตัว Steel Composite Design นะครับ ก็จะพิจารณาเฉพาะในส่วนของ Flexural และ Shear นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Design เนี่ยอีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัว จี เอส ดี นะครับ หรือตัว General Section Designer นะครับ ในสูตรนี้เนี่ยเราสามารถพิจารณา section แบบ non-linear ได้นะครับ เพื่อหา stress ที่เกิดขึ้นในหน้าตัด โดยเราสามารถ define วัสดุเป็นแบบ non-linear ได้ทั้งคอนกรีตแล้วก็เหล็กนะครับ แล้วก็ ในการพิจารณาหน้าตัดของเราเนี่ยก็จะแสดงผลเป็น ที ดี พี เอ็ม curve นะครับ แล้วก็ เพิ่มตัว moment curvature curve เพื่อ สามารถพิจารณาตัว ductility ของตัวโครงสร้างได้ครับ โอเคครับ ต่อมาเป็น ส่วนสุดท้ายนะครับ คือส่วนที่ สาม ก็คือในส่วนนี้เนี่ยตัว MIDAS Civil NX นะครับ สามารถใช้ร่วมกับ Excel นะครับ โดยวิธีการใช้ เอ พี ไอ นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกัน ในที่นี้ MIDAS Civil NX เนี่ยก็ไม่ได้เชื่อมต่อเพียงแค่ Excel เท่านั้น แต่ก็ยังมีโปรแกรมอื่นอย่างเช่น MATLAB ด้วยนะครับ ก็ อันนี้ จะเป็น template ที่ เราสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ระหว่างตัว โปรแกรม Excel กับตัว MIDAS Civil NX ครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปตัวอย่างครับ ก็อันนี้เป็นการใช้งานร่วมกันนะครับ ระหว่าง Civil NX กับตัว Microsoft Excel ครับ ก็เริ่มต้นด้วยการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ ครับ ก็หลังจากเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เนี่ยก็ เราสามารถกด run ใน Excel นะครับ เพื่อให้ทางโปรแกรม Civil NX เนี่ย generate model ขึ้นมาเลยครับ หลังจาก generate model มาแล้วก็ รอสักครู่นะครับ หลังจากเสร็จแล้ว ตอนในส่วนนี้เราสามารถปรับแก้ค่าได้ จะเห็นจากทางตารางใน Excel นะครับ ว่าจะเราสามารถ vary ค่าต่างๆ ของตัวสะพานได้นะครับ ก็ไม่ได้มาแค่ตัว เอ่อ section หรือว่าตัวหน้าตัด ด้าน top slab แต่ก็มี construction ด้วยเมื่อกี้ หลังจากเรา perform analysis เสร็จนะครับ เดี๋ยวรอ ก็อันนี้เป็นหน้าตา การ perform analysis นะครับ อ๋อก็ทีนี้จะมาอยู่ในส่วนของ Data นะครับ ก็คือเราสามารถดึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจาก Civil NX นะครับ เข้ามาใน Excel ได้ทันทีนะครับ โดยการ generate ค่ากลับมาใน Excel นะครับ ก็จะเห็นว่าจะดึงค่าตัวโหลดเนี่ยเข้าเข้ามาใน Excel ได้เลยนะครับ เพื่อนำไปพิจารณาต่อ แล้วก็ไม่หมดแค่นั้นครับ ไอตัว Civil NX เนี่ยก็ยังสามารถ generate ตัวรูปภาพของตัว Moment Diagram เนี่ยเข้ามาในตัว Excel ได้เลย จากที่เห็นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีการปรับเปลี่ยนโมเดลเนี่ยก็ทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถ relate กันได้ก็คือสามารถปรับปรับเปลี่ยนตาม ค่าที่เราเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับก็จะเป็นตัว Excel Add-in นะครับ ก็คือเป็นตัว plugin ที่เพิ่มมาอยู่ใน Excel นะครับ เพื่อใช้ร่วมกับตัว Midas Civil นะครับ ก็เดี๋ยวจะโชว์เป็นตัวคลิปวิดีโอเหมือนกันครับ ในส่วนนี้เป็นการนำออกจากตัว Midas Civil มาที่ Excel นะครับ อย่างเมื่อกี้ก็จะเป็นการ Input จาก Excel เข้า Midas Civil NX นะครับ ก็จะมีตัว Add-in เพิ่มมาเมื่อกี้ใน Excel นะครับ ก็ทำการล็อกอินเข้าระบบ Midas User นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ใช้ เอ พี ไอ ในการเชื่อมต่อระหว่าง Civil NX กับตัว Excel นะครับ โอเคครับ ก็ทีนี้ในการใช้งานนะครับ เราสามารถเลือกเลือกเซลล์ที่เราต้องการให้ค่าที่เราพิจารณาเนี่ยเข้าไปอยู่ได้ทาง Excel นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยใน Civil NX อ่ะเราก็เลือกตัวเป็นตัว load ที่เราต้องการนะครับ เพื่อย้ายเพื่อถ่ายออกมาที่ Excel นะครับ แล้วก็ตั้งตั้งชื่อเพื่อความง่ายในการค้นหานะครับ โอเคครับ นี่เราก็มาเลือกเซลล์ที่ Excel นะครับ แล้วก็เลือกว่าต้องการวางที่เซลล์ไหน แล้วก็ต้องการเป็นอะไรนะครับ ใน list ก็อันนี้จะเป็น beam load นะครับ เมื่อกี้ก็กด generate ก็ค่าก็จะกลับเข้ามาใน Excel นะครับ เป็น add-in เพิ่มเติมนะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่ได้มีแค่การดึงค่าจากตารางนะครับ ก็ยังสามารถดึงรูปภาพได้คล้ายๆกับเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นตัวกราฟโมเมนต์นะครับ ที่ relate กันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาเป็นรูป section ที่เราพิจารณานะครับ ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คือในส่วนนี้เนี่ยเรายังสามารถกรอกเป็นโค้ดเพิ่มเติมได้นะครับ ในการในค่าที่ต้องการเพิ่มขึ้นนะครับ เนี่ยครับดูจากคลิปก็เราจะสามารถใส่โค้ดเพิ่มเติมได้ครับ ก็หลังจากรันเสร็จก็ค่า load แต่ละ node ก็จะเพิ่มขึ้นมาในตัว Excel นั่นเองครับอ๋อต่อไปครับเป็นส่วนตัว plugin นะครับที่เพิ่มเติมอยู่ในตัว Civil NX เนี่ยเพื่อให้ User เนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นก็เป็นตัวฟังก์ชันที่ใช้งานบ่อยๆนะครับ ทาง Midas เนี่ยก็จะพัฒนาในส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างตัวอย่างที่เห็นก็จะมีตัว Plate Girder ตัว Alignment ตัว Converter นะครับ ตัว Axial Load Combo หรือว่าตัว เอ ซี ไอ สามหนึ่งแปด Pier Section Design นะครับ ก็ในส่วนนี้ทาง Midas Civil NX เนี่ยก็เปิดให้ใช้งานแล้วก็สามารถ User เนี่ยสามารถดาวน์โหลดและนำไปใช้งานได้นะครับ แต่ว่าในอนาคตก็จะมีการพัฒนาเพื่อเพิ่มฟังก์ชันให้ใช้งานได้เพิ่มขึ้นครับ โอเคครับ อันนี้ก็ทาง Midas Civil NX นะครับ ก็ไม่ได้หมดแค่ตัว Excel นะครับ แต่สำหรับผู้ใช้ที่เก่งเรื่อง coding นะครับ ทาง Midas Civil เนี่ยก็ยัง converter ร่วมกับตัว Python หรือว่าตัว Java Script นะครับ โดยการเขียนโค้ดเพื่อให้มัน relate กันระหว่างตัว Civil NX กับตัวเอ่อ Python หรือว่าตัว Java นะครับ อย่างในคลิปตัวอย่างเนี่ยเป็น Visual Basic ที่เขียนโค้ดนะครับ แล้วก็เราสามารถกด run ผ่านตัว coding นะครับ ให้เข้ามาตัวเข้ามาที่ตัวตัว Civil NX ได้เลยนะครับ เพื่อให้มัน relate กันนะครับ ก็อย่างในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นการตรวจสอบดู stress ใน section นะครับ ถ้าหากเราเพิ่มค่า depth ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ว่า stress จะมีค่าเท่าไหร่ โดยเราใส่โค้ดไปในส่วนของตัว coding นะครับ และ run ออกมาแล้วทาง Midas Civil เนี่ยก็ NX เนี่ยก็จะให้ค่ากลับมาที่โปรแกรมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะสังเกตในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Final Depth เนี่ย แล้วก็ตัว Stress เนี่ยก็จะส่งกลับมาที่ตัวโปรแกรม Python ที่เราเขียนไว้ครับ ก็ยังไม่หมดแค่นั้นครับ ก็ในตัว Civil NX เนี่ยก็ยังใช้งานร่วมกับตัว Grasshopper กับ Rhino นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยนะจะใช้ในการปรับในส่วนของตัว alignment นะครับ ได้ง่ายขึ้น ก็เดี๋ยวดูอย่างคลิปตัวอย่างนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เหมือนเดิมครับ หลังจากเชื่อมต่อ เอ พี ไอ เสร็จนะครับ ก็ในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เราปรับตัว alignment ของตัวสะพานเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป remodel ใหม่ หรือว่าสร้างโมเดลใหม่จากแนว alignment ที่ได้มาใหม่นะครับ หากมีการปรับเปลี่ยนจากหน้างานหรือว่าการสำรวจนะครับ ก็เราสามารถตัวปรับตัว alignment จากตัวที่เชื่อมต่อกันระหว่าง Grasshopper กับ Rhino ได้เลยนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็สามารถปรับได้ตามต้องการนะครับ แล้วก็มันก็จะลิงก์กันเป็นแบบ relate real time ตลอดเวลานะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ ที่กล่าวไปเมื่อกี้ก็จะมีอยู่ในตัว Civil NX ของเรานะครับ ก็ทางเรา Midas Thailand นะครับ หวังว่าเราจะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงเล็กๆนะครับสำหรับวิศวกรโครงสร้างนะครับในการออกแบบที่ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในส่วนนี้ก็เดี๋ยวขอส่งต่อให้คุณวินลีพูดถึงตัว M-Collection ครับ